สวัสดีค่ะทุกคั
สวัสดีคร บ
น วันนี้เราอยู่ที่คอนโด 2 ห้องนอนค่ะ ขนาดใหญ่ถึง 41 ตารางเมตรที่สำคัญนะพิเศษสุดๆ
อืม
ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6-7,000 บาทเท่านั้น
โหถูกมากเลย
ใช่ คนที่มีฐานเงินเดือนแบบ 14,000 ขึ้นไปนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการไหนนะคะ
อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการมณเฑียรทิพย์คอนโดนะครับ โดยที่ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่บนถนนเลียบด่วนรามอินทรานั่นเอง บอกเลยว่าทำเลเนี่ยพีคมากเลยนะครับ ใครนึกทำเลไม่ออกนะครับ ก็นึกถึงร้านวอเตอร์ไซด์ตรงเลียบด่วนได้เลยนะฮะ แล้วก็บอกเลยว่าทำเลตรงเนี่ยสามารถเดินทางสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนวมินทร์ตัดไปพระราม 9ก็ได้ แล้วก็ไปเกษตรนวมินทร์ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าตรงจุดที่คอนโดตั้งอยู่เนี่ยรายล้อมไปด้วยห้าง ดังๆ เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเช่น CDC Design Village นะครับ แล้วก็ Central East Ville อื่นๆ อีกเยอะเลยทำเลดีมากนะครับ
ทำเลเทพมาก
ทำเลดีมาก แล้วตัว 2 ห้องนอนอ่ะมันเป็นยังไงนะแป้ง
ๆ นี่ตอนนี้นะคะ 2 ห้องนอนก็คืออยู่ข้างหลังเรานี่เลย เดี๋ยวเป็นยังไงแป้งพาไปดูตั้งแต่ห้องนอนใหญ่เลยนะคะ ไปค่ะ
โอเค ไปดูกัน
นี่ก็คือห้องนี้นะต้องบอกว่ามันจะเป็นห้องที่โปร่งมาก เพราะเขากั้นโซนด้วยประตูกระจก และอันนี้สามารถเปิดได้แบบว่าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
อืม
จะเปิดฝั่งนี้ก็ได้
อืม
นี่เป็นห้องนอนใหญ่ อันนี้เราเปิดมาในโซนห้องนอนใหญ่กัน
อืม โอ้โห
นะ
ห้องนอน
นี่ในห้องนอนใหญ่ก็คือใหญ่จริงๆนะ
ใช
มี่เตียงขนาด 5 ฟุตพร้อมฟูกให้ด้วยค่ะ แล้วก็ลืมบอกไปในห้องนี้นะ
โอ้โห
พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเป็นของใหม่หมดเลยนะ
อืม อืม อืมอืมเยี่ยมมาก
ใช่คือแบบได้ของใหม่ไม่ต้องใช้ต่อจากใครเลย
โอ้โห ดีมากเลย
นี่ หลังนี่ตรงหัวเตียงก็มีผนังตกแต่งมีกรอบรูปอะไรเพิ่ม detail ให้ห้องคือสวยสุดๆไปเลยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในห้องนอนของเรามีโต๊ะทำงานให้ด้วย หรือว่าจะใครจะประยุกต์เป็นแบบโต๊ะอเนกประสงค์โต๊ะทานข้าวอะไรได้หมดเลยหรือว่าถ้าใครคิดว่ามันเล็กไปอ่ะคือเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ได้นะ
อืม อืม
เพราะว่าคือเห็นไหมว่าแบบพื้นที่มันเหลือเยอะมาก
อ๋อ ใช่ พื้นที่กว้างมากเลย
ใช่ จะซื้อตู้เสื้อผ้ามาตั้งเพิ่มเติมก็ได้นะคะ คือแบบมันมีที่เหลือเยอะ
อืม
แล้วก็
จริง
คือสมมุตินะว่าแบบเป็นพ่อแม่อยู่ด้วยกันแล้วลูกอยู่ห้องนี้ ถ้าวันไหนอยากแบบนอนเห็นหน้าลูกด้วยนี่ เราเปิดตรงนี้ค่ะ มันจะคอนเน็กไปห้องนอนเล็กได้
อ๋อ มันทะลุกันได้เลยโอ้โห
ใช่ คือมันต่อกันได้เลยแต่ถ้าเกิดวันไหนอยากส่วนตัวนะ
ถูกมากเลย
เราก็ปิดก็ได้
อืม
นี่ก็คือจะเป็นความเป็นส่วนตัว
อืม
อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนี่ ตรงนี้เขามีแอร์ให้1ตัวนะคะ เป็นแอร์ Carrier ขนาด 12,000 BTU ของใหม่เลย
อืม โอ้โห ว่าแล้วทำไมมันดูใหม่มาก มันคือของใหม่จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ของใหม่คือเย็นหนาวมากนะ
อืมโอ้โห
ตอนนี้ก็คือแบบดีมากๆเลยตัวนี้
ดีมากมีประกันด้วยเพราะว่าเป็นของใหม่
มีประกันใช่ประกัน1ปีนะคะ
โอเค
ในห้องนอนเล็กของเราก็คือจะสามารถเข้าจากทางห้องนอนใหญ่ก็ได้ หรือว่าเข้าจากห้องนั่งเล่นก็ได้นะคะ
อืม
นี่เราเปิดได้2ทางเลย
โอ้โห
เปิดฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าจะเปิดด้านนี้ก็ได้ แล้วก็ล็อกได้นะคะ
ดีมากเลย
คือดีมากๆเนาะห้องนี้นี่ในห้องนอนเล็กจะมีเตียงขนาด
ดีมาก
3.5 ฟุตให้นะคะ แล้วก็หัวเตียงคือน่ารักมาก
อืม
ถ้าใครอยากแบบว่าไม่ให้แสงเข้าก็ปิดม่านได้
ใช่มีติดตั้งม่านกัน UV นะครับแล้วก็กันแสงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่ แต่อันเนี้ยวิวถือว่าส่วนตัวนะ คือลองดูวิวแบบไม่มีใครมองเข้ามาเห็นเราได้
ใช่
เนาะมันเป็นแบบไอ้นี่หมดเลย แล้วก็มีแอร์ให้อีก 1 ตัว
ใช่ มีแอร์ให้อีกตัวนึงโอ้โหคุ้มมากเลยอ่ะ
คือเย็นฉ่ำมาก อันนี้ห้องเล็กมาก แต่ว่าแอร์ขนาดแบบใหญ่สุด
เออ 12,000 BTU เหมือนกัน
ใช่ แล้วก็มีผนังตกแต่ง มีไฟดาวไลท์แต่งห้องให้ค่ะ
อืมเหมือนอยู่คาเฟ่เลย
เหมือนอยู่คาเฟ่ ถ้าใครแบบอยากเอาโต๊ะทำงานมาตั้งก็ตั้งได้นะ มีพื้นที่เหลืออีกแล้วตู้เสื้อผ้าอะไรคือตั้งได้พอมาก
ยังมีพื้นที่อีก อืมใช่ยังมีพื้นที่อีกเยอะเลย
ใช่ นี่ตัวห้องก็จะแบบเป็นแบบเปิด connect หากันได้หมดเลยแบบเนี่ยโล่งๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากส่วนตัวก็ปิดได้
ใช่ครับก็
เดี๋ยวยังไง
เดี๋ยวเราไปดูโซนระเบียงกันต่อเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ไป
ห้องนอนก็ใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าให้คุณแป้งพาดูระเบียง
อันนี้นะคะมันไม่ใช่ระเบียงธรรมดานะทุกคน มันจะเป็นระเบียงผสมครัวด้วยค่ะนี่ก็คือ ห้องเนี่ยต้องบอกว่าครบมากนะ เป็น2ห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำมีโซนครัว ที่สำคัญครัวแยกอยู่นอกระเบียงนะคะ ก็คือเวลาทำอาหารนะไม่ต้องกลัวเลยว่ากลิ่นเนี่ยจะเข้าไปรบกวนภายในห้อง เพราะว่ามันอยู่ด้านนอกเลย พอเราปิดประตูปุ๊บ กลิ่นก็คือไม่เข้ามาแล้ว แล้วก็ระเบียงก็ติดตาข่ายกันนกให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องกลัวปัญหาแบบระเบียงสกปรกหรือว่าตากผ้าอยู่ผ้าจะปลิวลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องกลัวเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนข้างในกันต่อค่ะ จะเหลือเป็นโซนห้องน้ำกับโซนห้องนั่งเล่นเนาะ เดี๋ยวให้คุณพงษ์พาไปดูห้องนั่งเล่นก่อนค่ะ
ใช่ ได้ครับกลับมาที่โซนแรกที่อยากจะพาดูนะครับก็คือโซนห้องนั่งเล่นนั่นเองเนาะโซนห้องนั่งเล่นเนี่ยก็คือเข้าจากประตูทางเข้าห้องมาเนี่ยก็จะมีพื้นที่บริเวณกว้างเลยนะครับเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามารถวางของเพิ่มได้เยอะเลยนะครับตรงกลางของ ห้องเนี่ยก็จะมีโซฟานะครับ3ที่นั่งเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็น ชั้นวางทีวีนะครับพร้อมกับตู้เก็บของเพิ่มแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าใช้เป็นโต๊ะทานข้าวก็ได้นะครับแล้วก็ในโซนห้องนั่งเล่นเนี่ยก็ยังมีแอร์มาให้อีก1ตัวด้วยนะครับ
มีตู้เสื้อผ้า
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยแต่อยากจะบอกว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยสามารถวางเพิ่มในบริเวณห้องนอนเล็กและห้องนอนใหญ่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงบริเวณห้องนอนเล็กและใหญ่เนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ
เอ๊ะแล้วตัวพื้นห้องนี้มันเป็นกระเบื้องยางใช่ไหมคะ
ใช่อยากจะบอกว่าพื้นของห้องนี้นะครับเป็นกระเบื้องยาง SPC นะครับโดยที่กระเบื้องยาง SPC เนี่ยก็คือคุณสมบัติดีมากเลยเพราะว่าจะทนกว่าลามิเนตนะครับแล้วก็
อืม
กันน้ำนะครับไม่บวมน้ำแล้วก็ ไฟไม่สามารถติดได้แล้วที่สำคัญก็คือปลวกกินไม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับ
เลิศสุดๆเลย
ก็ เลิศสุดๆเลยเรียกว่าพาไปดูพื้นที่หลักๆกันครบและเรียกว่าห้องเนี่ยสวยใหญ่มากเลยเนาะแต่เราเดี๋ยวไปดูห้องน้ำซึ่งเป็นบริเวณสุดท้ายกันเลยนะครับอ่ะมาดูห้องน้ำกันห้องน้ำจะเข้าได้ทางเดียวนะครับจากโซนบริเวณห้องนั่งเล่นโดยที่ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งบริเวณโซน เปียกและโซนแห้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทางโซนเปียกเนี่ยก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันตัวสุขภัณฑ์เนี่ยก็ใช้แต่ของโอเคของดีหมดเลยนะครับเป็นของ American Standard นะครับเรียกว่า คุณภาพอย่างดีเลยนะครับรับประกันโดย American Standard เดี๋ยวไปฟังสรุปห้องกันอีกทีนะครับว่ารวมๆทั้งหมดเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้โหเลิศสุดๆเลยนะห้องนี้คือแบบว่าแบ่งสัดส่วนชัดเจนมากๆแล้วก็มีถึง 2ห้องนอนเลยนะคะ
ใช่ เรียกว่าห้องเนี่ยใหญ่มากๆเลยเพราะว่าห้องเนี่ยมากับห้องขนาดใหญ่ถึง41ตารางเมตรนะครับตั้งอยู่บนชั้น5ด้วยแล้วก็เป็น2ห้องนอนอย่างที่แป้งบอกไปเมื่อกี้
ใช่ที่สำคัญคือผ่อนถูกมากทุกคนคือผ่อนถูกกว่า1ห้องนอนอีกนะแล้วก็ทำเลเทพมาก
ผ่อนเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่นะ
ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทแล้วกันค่ะ
เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าห้องนี้จัดมาเต็มที่มากๆเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยใหม่ทุกอย่างนะครับแอร์ก็จัดให้หนักๆเลยถึง3ตัวด้วยกันเนาะก็เรียกว่า2ห้องนอนคุ้มค่าตัวโครงการเนี่ยทำเลดีมากๆนะครับเพราะว่าตั้งอยู่บนถนนเลียบด่วนรามอินทรานะครับเดินทางง่ายไปพระราม9นะครับนวมินทร์แล้วก็เกษตรนวมินทร์นะครับใกล้ห้างด้วยนะครับใกล้ห้างดังๆมากมายเป็นเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ดีไซน์วิลเลจ CDC คริสตัลนะครับ
ใช่ยังไงใครที่สนใจก็รีบทักมาหาทาง Fynecondo ด้วยนะคะห้องนี้คือต้องบอกว่าราคาถูกห้องใหญ่2ห้องนอนมาไวไปไวแน่นอน
ใช่ราคามาไวไปไวแน่นอน2ห้องนอนผ่อนแค่ประมาณ 6-7,000 บาทมันหายากมาก
ใช่เดี๋ยวนี้มันหมื่นอัพเกือบ20,000แล้วเนาะ2 นอน
ใช่ ครับยังไงก็วันนี้ไปก่อนฝากติดตามทริปต่อไปด้วยว่าเราจะพาไปดูคอนโดหรือบ้านที่ไหนกันนะครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย